ครับสวัสดีครับก็พบกันอีกครั้งนะครับ กับ Tree MMM นะครับ กับแคคตัส ในสวนเล็กๆของพวกเรานะครับสำหรับวันนี้ก็จะมาแนะนำให้รู้จักกับเจ้าแคคตัสอีกพันหนึ่งนะครับซึ่งมีชื่อเรียกเป็นภาษาอังกฤษว่า Mammillaria gracilis นะครับ หรือเป็นภาษาไทยเรียกว่าแมมตุ๊กตาญี่ปุ่นนั่นเองนะครับ ก็ถือว่าเป็นครั้งที่เจอกันเป็นครั้งที่ 13 นะครับสำหรับการแนะนำสายพันธุ์ของกระบองเพชรนี้นะครับดูจากลักษณะภายนอกเนี่ยก็จะเห็นว่ามีหน่อแต่กิ่งก้านสาขาออกมาเหมือนตุ๊กตาญี่ปุ่นนะครับ ถึงเขาจะชื่อว่าตุ๊กตาญี่ปุ่นเนี่ย แต่ถิ่นกำเนิดของเขาเนี่ยนะครับกลับไม่ได้มาจากประเทศญี่ปุ่นนะครับจริงๆแล้วแมมตุ๊กตาญี่ปุ่นเนี่ย มีถิ่นกำเนิดอยู่ในประเทศเม็กซิโกนะครับ แล้วก็เจ้าหน่อพวกนี้สามารถเอาไปปักชำแล้วก็เพาะได้ง่ายมากนะครับ ดูจากภาพนะครับเห็นไหมฮะหน่อที่หลุดแล้วก็ไปปักเลยเดี๋ยวก็ขึ้นมาเองนะครับ สำหรับการให้ดินนะครับของเขาเนี่ยก็เป็นดินโปร่งสำหรับปลูกแคคตัสโดยทั่วไปให้ระบายน้ำออกได้โดยง่ายนะครับมีส่วนผสมของ ทรายเพอร์ไลท์ แล้วก็ หินภูเขาไฟนะครับ อย่างที่เราเคยผสมปลูกแคคตัสทั่วๆไปนะครับ แล้วก็เจ้าแมมตุ๊กตาญี่ปุ่นเนี่ยถ้าเกิดขาดน้ำ หรือว่าโดนแดดมากเกินไปเนี่ยเขาจะกลายเป็นแมมตุ๊กตาล้มลุกเลยนะครับหัวทิ่มหัวตำเลยตอนที่ผมปลูกนะครับการรดน้ำก็ควรรดเมื่อดินแห้งนะครับแล้วก็ทุกๆ1สัปดาห์ก็เพียงพอแล้วนะครับแล้วก็รดให้ออกก้นกระถางไปเลยนะครับ สำหรับปุ๋ยของเขาก็ยังคงเหมือน แคคตัสทั่วไปก็คือปุ๋ย ละลายช้าปุ๋ยเม็ดสูตรเสมอนะครับ15 15 15 หรือออสโมโคสนั่นเองนะครับ แสงแดดของแมมมิเลีย ทั่วๆไปเนี่ยก็ต้องการแดดยาวๆ แต่เป็นแดดที่ผ่านการกรองแสงโดยเฉพาะแมมตุ๊กตาญี่ปุ่นเนี่ยแดดแรงมากไม่ได้นะครับควรจะอยู่แค่ประมาณ 50% นะครับสีของดอกของแมมตุ๊กตาญี่ปุ่นเนี่ย สีขาวนะครับ โดยสามารถดูได้จากสีของขนเขานะครับ ที่เป็นขนสีขาวเนี่ยดอกก็จะเป็นสีขาวการขยายพันธุ์ก็อย่างที่บอกนะครับง่ายๆเลยคือการปักชำง่ายที่สุดแล้วนะครับ แล้วก็ขึ้นได้โดยง่ายถ้าไม่โดนแดดเนี่ยต้นเขาก็จะยืดยาวแต่ว่าพอเอาออกไปออกแดดก็จะกลับมา เป็นต้นที่อ้วนเหมือนเดิมนะครับแล้ววันนี้ก็คงต้องกล่าวคำว่าสวัสดีนะครับอย่าลืมกด Subscribe เป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะครับขอบคุณครับ